แฟนคลับช็อกตาตั้ง จ๊ะนงผณีมหาดไทยประกาศเลิกแฟนหนุ่มแจ็คธนพลกลางอินสตาแกรมส่วนตัว สถานะเหลือพี่น้อง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตาเรื่องความรักมาโดยตลอด สำหรับคู่ของนักร้องลูกทุ่งสาว จ๊ะ นงผณีมหาดไทยหรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อจ๊ะอาสยามและแฟนหนุ่มแจ็คธนพล โดยก่อนหน้าทั้งคู่มีข่าวลือแพร่สะพัดออกมาว่าจ๊ะแจ็คนั้นซุ่มเลิกเงียบแต่ฝ่ายจ๊ะ นั้นก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวแบบเคลียร์ชัดว่าเอาจริงๆถ้าใครได้ติดตามชีวิตจ๊ะจริงๆจะเห็นเลยว่าในชีวิตจ๊ะเนี้ยหลักๆคือครอบครัวและงาน ความรักมันเป็นเรื่องที่จ๊ะไม่ค่อยได้ใส่ใจสักเท่าไหร่เป็นคนแบบนี้มานานมากแล้ว และก็พูดกับพี่แจ็คเสมอว่าถ้ามีคนที่ดีกว่าไปได้เลยไม่ว่าเพราะรู้ข้อบกพร่องของตัวเอง แฟนคลับช็อกจ๊ะประกาศเลิกแจ็คธนพล แต่ล่าสุดกลับทำแฟนคลับช็อกกันทั้งโซเชียลเมื่อฝ่ายจ๊ะนงผณี ได้ออกมาโพสต์ภาพที่มีข้อความประกาศเลิกรากับแฟนหนุ่มแจ็คธนพลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากที่ทั้งคู่นั้นจับมือปลูกต้นรักกันมานานถึง7 ปีซึ่งตอนนี้ทั้ง จ๊ะและแจ็คเหลือสถานะเป็นเพียงพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้น โดยมีข้อความว่าจ๊ะขอชี้แจ้งในพื้นที่ของจ๊ะนะคะจ๊ะกับพี่แจ็คเราตกลงเลิกกันแล้ว สถานะตอนนี้เราเป็นเพียงพี่น้องที่ดีต่อกันคอย support กันธุรกิจที่ทำร่วมกันก็ยังทำด้วยกันอยู่ ผู้จัดการก็ยังใช้คนเดียวกันอยู่จะอยากให้คนรอบข้างผู้ใหญ่เพื่อนพี่น้อง และแฟนคลับสบายใจได้ว่าเราจบกันด้วยดี เหตุผลในการเลิกครั้งนี้เป็นปัญหาที่เราพยายามปรับกันมาตลอด7 ปีที่คบกันไม่มีเรื่องมือที่สาม สุดท้ายนี้จ๊ะและพี่แจ็คขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ทุกคนคอยสนับสนุนคู่เรามาโดยตลอดนะคะ อีกทั้งจ๊ะก็ได้ระบุแคปชั่นว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาและได้ทำการแท็กบัญชีของหนุ่มแจ็คธนพล อีกด้วย